ใช้สวยเลย อืมไม่โดน เห็นแต่หางเลยครับผม เห็นแต่หางไวๆนึกว่าไม่โดน โดน เนี่ย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน ไม่เอาเอาเอาขวดเทใส่แก้วไว้ นะ ไปก่อนละ เอาขึ้นแล้วเหรอนะ อืม อืม ออกซ้ายนิดนึงเนี่ยได้ลุ้นเลยนะนั่น โดนไหมเอกราช
สูงไป
หูใหญ่เดี๋ยวนี้ตัวนี้ อูลงเร็วอยู่นะ แต่หันข้างนี่โคตรสวยเลยฮะ
ตอนนี้ขึ้นเฉียง
เหมือนปลาจะออกซ้ายไปอีกนี่
ใช่ใช่ไอ้ขึ้นสูงไป
ตรงเกินมาไม่โดน
มันติดที่มายาลาบ
โอ้เสียดายเสียดาย น้ำอย่างนี้ต้องยิงให้น็อกเนาะ โอ้ยข้าม
ข้าม
ข้าม
ปลาอะไร
เนาะ ข้าม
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 ปลาอะไร
เหมือนปลาดุก
ใหญ่นะ
ใช่ ปลาดำลงไปก่อนไม่โดน
เดี๋ยวกำลังสูบบุหรี่เห็นปลากำลังลอยขึ้นมา
ปลาดุกปลาดุก ตัวยาวเลย ปลามุดลงไปก่อนไม่งั้นโดน ตำมาเลย
ขึ้นทีเผลออย่างนี้เลย
<laughs>
โอ้ยน่าเกลียดเกิน
เกือบได้กินเกือบได้กิน นิดเดียว
กำลังเอาบุหรี่ออกจากปาก
ทำให้ดำลงแล้วหัวแตกเมื่อกี้นี่ <laughs> ไม่โดน โดนไหม ไม่โดน โดนไหม อุ้ยลงไปก่อนเห็นแต่ริบๆ โดนไหม เฮ้ยโดนว่ะ มันก็ไม่โดน เห็นแต่หางเลยครับผม เห็นแต่หางไวๆนึกว่าไม่โดน โดนอยู่ครับ ใช้ลูกเงี้ยงเดียวกับสายสองร้อยปอนด์นะ อ๋ออย่าขาดเนื้อ ปาดน้อย
ค่ะ
อยู่อยู่นึกว่าไม่โดนเห็นแต่หางแล้วมันก็ดำลงพอดียิงดักเอา
กระปุกเหรอ
ไม่น่าจะปลาโพงเล็ก
กระปุกมึงเห็นไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วย
เหรอ
ใช่
เห็นแต่หางแดงๆเหรอ
ใหญ่ประมาณประมาณอย่างเงี้ย หางแดงๆตัวยาว
อ่า เปิดประเดิมครับ จอดรถลงมาก็จะเอเลย
ๆน้องมาแบบเร็ว
<laughs>
หมาไหมครับพี่ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้
เพิ่ง เพิ่งถึงครับเนี่ย
เลยเนี่ย
ถึงปุ๊บยิงปั๊บเลย
โอ้ไอยางมันน่าจะมาถึง
นี่
ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้อ่ะ
ปลาอะไรอ่ะปลา
ตะพวงเล็ก
นี่นี่นี่
ผมว่าน้ำอย่างนี้ประพงใหญ่ขึ้นดีเลย
ใช่ เห็นน้องเขามายิงกันอยู่ค่ะน้องในทีมนี่แหละ
ป๊าป๊า เอานี้ใส่ไว้
แต่พวกพี่เพิ่งมาเพิ่งว่าง
อืมอืมอืม หมันหมานแต้มแรกครับ <laughs> อย่าเรียกปลาเลยปลา
น้อย
ไปเอาไปเก็บเอาอะไรบ้างนะครับ
เอาไอ้เป็นโรลเลอร์เปื่อยตัวหนึ่งครับ
อ๋อเอาตัวเดียวเองเหรอไม่เอาเป็นคู่เหรอ
น้องจะเอายางแต่ยางยังมาไม่ถึงไง
ยางหมดยางเข้าพรุ่งนี้ครับ
ไม่แน่ใจเลย
อาจจะเก็บปลาก่อนนะครับ ตะวันตามมา เอ้ย เห็นแต่ตัวเล็กก็ไม่เห็นตัวใหญ่เลย เพราะว่าตัวใหญ่เยอะเป็นยังไงวะตัวใหญ่ไม่เห็นสักตัวเลย เดี๋ยวต่อสายกันฮะแบตจะหมด โดนอยู่มั้ง ไรวะ ดิ้นแบบแรงไม่โดนเหรอ หน้าจอ่อน ลูกถอน ลูกเงี้ยงเดียวเหรอ
ใช่
อ๋อใช่แหละ
ยางอ่อนด้วยมั่งยี่สิบสองหนุน
มัน
โอ้ยัง
มันไม่ทะลุถึงเงี้ยงไง
<laughs> ผมว่าอยู่เนียนๆ
สองข้างเลยเนี่ยเกล็ดมานี่
โอ้โห
เกล็ดข้างขวาข้างซ้ายเลยนี่ โอ้โหเห็นว่าอยู่ตีน้ำตึ้มตึ้มตึ้มนึกว่าเรียบร้อยแล้ว
อะไรเนี่ย อีกตัวนึงน่าจะตะเพียนตัวอย่างใหญ่เลย
ไปไหน
อยู่นั่นแหละยิงไม่โดน
เหรอ นี่อย่างมา ดีครับนู่นได้แต่เกล็ดเอาไปทอดหน่อย
เอาทำไมเหยียบหัวหัวตัวมันเหรอ
<laughs>
นี่ครับ
ตีน้ำตึ้มตึ้มตึ้มเลย สวัสดีครับ
เก็บไปทอดแล้วเก็บไปทอด
ใช่ป่าไม่ใช่ด้วย ใช่ปะวะ โดน โดน จ้องตั้งนานนึกว่าใช่ปลาหรือเปล่า <laughs> จ้องแล้วจ้องอีกอยู่ อะไรวะ นึกว่าไม่ใช่ปลา โดนหรือเปล่าล่ะ ไอ้โดนอยู่ เรียบร้อยขออนุญาตลงกระไดครับ
ลงมาเหรอ
ลงเอา อ่ะผักถือเชือกหน่อย กลัวกลัวโดนไม่เต็ม
จ้องตั้งนานเหรอ
ต้องตั้งนานใช่ปลาเปล่าวะ <laughs> ทีนี้มันเริ่มขยับเอาปลานี่หว่า ปลาช่อน จ้องตั้งนาน ว่าไม่ใช่ปลาแล้ว เย้ย
ว่ายิงสวาย
ตอนแรกจะยิงสวายแหละไอ้นี่มันขึ้น
อีกตัว แว่นมันจะตัดแสงแดดออกจาก
เนี่ย โอ้ยตัวกระต่อยเดียวเอง
ปลาช่อนเหรอ
ปลาช่อน <laughs> โดนหัวเลย ถึงว่ากระโดดน็อกเลย นี่ฮะผลงาน ก่อนค่ำ หมาน
ไข่แตกแล้ว
ไข่แตกแล้วเฮ้ยแตกนานแล้วแต่ตัวแตกตัวเล็ก ช่อนเล็ก
อ๋อได้เออได้ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ
อืมฮะมันหมานครับ แก๋ว นี่ ตามมาดูนี่ ใช่ไหมนั่น ไม่ใช่เหรอ เหมือนปลานิลเลย โดน ใช่ปลานิลจริงๆด้วย จ้องตั้งนานนะครับนึกว่าไม่ใช่ปลา น็อกเลยไหมนะ ไซส์สวยเลย มองตั้งนานนึกว่าไม่ใช่ปลา โอ้ยใส่โบเลย จ้องตั้งนานตอนแรกว่าจะเรียกเองมาดูว่าใช่ปลาหรือเปล่า อ่ะไปไหนละที่นาไม่บ้าน โอ้โห เฮ้ยเหมือนปลามัน เหมือนปลามีไอ้นั้นนะครับ อ้วนตึ๊บเลย เหมือนปลาที่หลุดจากกระชังฮะจะหนาเป็นพิเศษไหมอ้วนตับเลย ประมาณ แจ๋ว
ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายด้วย
เนี่ย <laughs> ประมาณ หางสร้อย
ฮะ
<laughs> ฮะ
ปลาอะไร
ปลานิล อ้วนตึ๊บเลยตอนแรกว่าไม่ใช่ปลา มันอยู่ตรงขั้นบันไดตรงน้ำตื้น
เห็นปุ๊บปุ๊บเดี๋ยว
อ้วนตึ๊บเลย จะน็อกน้ำว่ากินอะไรมาท้องอืดเลย
ท้องอืด เย็ด
อ่ะเหมือนหมานครับ จะเรียกกำลังจะเรียกเองมาดูว่าใช่ปลาหรือเปล่า
เอา เอาใส่ เอามาคู่กันนะ
อะไรใส่
กระบอก
เหมือนหมานครับ ฮะ ก็สำหรับผลงานวันนี้นะครับก็ไม่ถือว่าแห้วนะครับผมก็รอดแห้วได้ปลาทั้งหมดสามตัวนะครับเป็นปลาช่อนตัวนึงปลาโพงเล็กตัวนึงแล้วก็ปลานิลใหญ่มาได้ตอนค่ำนะครับผม ถือว่าปิดทริปนะครับผมน้ำแดงนะครับผมรอบแรกของปีได้ ได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมเดี๋ยวยังไง ว่างๆนะครับผมเดี๋ยวจะออกมาทำคลิปอีกครั้งนะครับผมวันนี้ เป็นวันที่ออกหมายมาแล้วก็อยู่จนถึงค่ำเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ปิดคลิปนะครับผมไม่ได้ดูผลงานรวมนะครับผมยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม กับช็อตเย็นๆของแม่น้ำมูลนะครับผมตอนหัวค่ำครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ